สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิ้วพาคุณผู้ชมมาชมบ้านในโซนชุมชนค่ะ ที่อยู่ใจกลางเมืองนะคะ ในโซนทำเลศักยภาพ ที่สามารถเดินทางได้สะดวกหลายเส้นทาง และก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในชุมชนมากมาย ที่ทำให้ทุกท่านสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้แบบสะดวกสบายครบวงจรเลยค่ะ กับโครงการนะคะในชุมชนที่มีชื่อว่าพัชรัตน์ค่ะ ชุมชนนี้สามารถเดินทางได้หลายเส้นทางเลยนะคะ ทั้งจากถนนคูบอนค่ะ ซอยคูบอน 27 แยก 29 นะคะ หรือว่าจะเป็นถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกก็ได้ค่ะ ชุมชนนี้ค่ะตั้งอยู่ที่แขวงท่าแร้งนะคะ เขตบางเขนกรุงเทพมหานครค่ะสำหรับภายในชุมชนนะคะ อย่างที่มิ้วบอกว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ ทั้งร้านค้าร้านอาหารนะคะ ร้านซักผ้า แล้วก็สามารถใช้ชีวิตอยู่นะคะ ได้อย่างสะดวกสบายครบวงจรแน่นอน นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสนามเด็กเล่นนะคะ มีสนามบาสได้ให้ออกกำลังกายกันอีกด้วยค่ะ รอบๆชุมชนนะคะ ก็มีทั้งห้างสรรพสินค้านะคะ โรงพยาบาล และก็โรงเรียนค่ะ อย่างเช่นโรงพยาบาลสินแพทย์รามอินทรามีสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ อย่างเช่น Chocolate Ville นะคะ แล้วก็ซาฟารีเวิลด์อีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมตัวบ้านกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ และตอนนี้ก็มาถึงบ้านหลังที่มิวพามาชมแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 ที่จอดรถค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด 17 ตารางวานะคะ เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน เราก็จะพบกับห้องรับแขกขนาดใหญ่เลยค่ะ ที่มีหน้าต่างถึง 2 ด้านนะคะ สามารถระบายอากาศ ระบายลมได้ดี และก็รับแสงแดดจากธรรมชาติได้ค่ะ ที่ห้องรับแขกค่ะ ท่านสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ตามไลฟ์สไตล์เลยนะคะ จะวางชั้นวางทีวีค่ะ จะวางโซฟาขนาดใหญ่นะคะ เป็นโซฟา bed โซฟารูปตัว L และก็สามารถจัดวางตู้โชว์ต่างๆได้ด้วยค่ะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งท่านสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นห้องอาหารได้เลยนะคะ วางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ 6 ที่นั่งได้สบายๆค่ะ และที่ชั้น 1 ก็มี 1 ห้องน้ำนะคะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยล่ะค่ะ บ้านหลังนี้มีการต่อเติมเต็มพื้นที่เลยค่ะ ต่อเติมพื้นที่ด้านหลังนะคะ ทั้งการปูกระเบื้อง เพื่อทำเป็นห้องครัวแล้วก็มีการมุงหลังคาด้วยค่ะ เดี๋ยวตามมิวขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้น 2 กันต่อเลยดีกว่าค่ะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด 2 ห้องนอนด้วยกันนะคะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ซึ่งห้องนี้กว้างมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีการต่อเติมพื้นที่ออกไปบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านอีกด้วยค่ะ ท่านสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ 6 ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ที่ปลายเตียงนะคะ เป็นชั้นวางทีวี ตู้เก็บของต่างๆ อีกมุมนึงก็สามารถวางตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ หรือว่าจะทำเป็นมุมสำหรับทำงานก็ได้นะคะ ที่ห้องนี้ท่านสามารถที่จะเดินออกไประเบียงบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ เพื่อรับลมและก็รับบรรยากาศในช่วงเช้าๆได้สบายๆเลยค่ะ ห้อง Master Bedroom จะมีประตูค่ะที่สามารถเปิดไปเพื่อใช้ห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันของชั้น 2 ได้ด้วยค่ะ ห้องนอนที่ 2 จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ซึ่งห้องนี้ก็มีขนาดกว้างไม่แพ้กันเลยค่ะ ท่านสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้สบายๆ วางโต๊ะเครื่องแป้ง วางชั้นวางทีวีนะคะ แล้วก็วางตู้เสื้อผ้าได้ หรือว่าจะทำเป็นห้องนอนสำหรับคุณหนู ห้องนอนสำหรับคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าห้องพักก็ได้ค่ะ ห้องน้ำที่ชั้น 2 เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านพัชรัตน์ เริ่มต้นบนถนนคู้บอน จากนั้นเลี้ยวเข้าซอยคู้บอน 27 ขับตรงเข้าไปในซอยอีก 1.7 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยคู้บอน 27 แยก 29 จากนั้นเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าซอย 7 ขับตรงไปอีก 70 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านหลังนี้น่าอยู่ใช่ไหมคะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะติดต่อกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขาย เพื่อเข้ามาดูสถานที่จริง จะได้ง่ายต่อการตัดสินใจ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมให้คำปรึกษาที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้เราก็มีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยค่ะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ แล้วก็คอนโดมิเนียม ซึ่งอยู่ในทำเลศักยภาพทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่า EP หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนยังไงฝากติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวลากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ